รถพากันลันยาวๆไปครับ ทางนี่ ทางออก รถประจำทางรถ ตัวนี้ครับแนวคนครับ นะ ยา ลงมาครับ
โปรดทราบ
พามาเบิ่งครับพี่น้อง
ขบวนรถเร็วเลขที่ 108 จากเด่นชัยกำลังเข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
มัน ใหญ่บ้านนอกเข้าเมืองครับผม
ท่านสามารถรองรับผู้โดยสารได้ ขาเข้า
ลงหน้าลงหลังพี่น้อง
ชั้น G ก็ทางออก 4 ขอบคุณครับ
มันออกแบบได้ดีครับกว้างขวางนี่
Attention please. The rapid train number 108 from Denchai is arriving at Bangkok Krungthep Aphiwat Central Terminal.
ไปน้ำเพิ่นพี่น้อง พายางทาง ใดไปทาง
Please wait passengers and arrival gate D on the ground floor and
เดี๋ยว มีโอ้ มีป้ายบอกเนาะครับเนาะ
exit. Thank you.
ตอนที่ ว่าจะไปทางใด ไปรถ เปลี่ยนขบวนรถ สายเหนือสายนี่ไปตามนี่ครับนี่ มันจะไปทางใดครับนี่
มันหลายป้าย
โอ้มีป้ายบอกเนาะ
เขาจะไปใส่หรอ
เดี๋ยวเขาจะไปขึ้นรถ แท็กซี่หรือไปขึ้นประจำทางหรือไปขึ้นสอง เอาสองแถวบ่มี
มันจะออกถนนไหนคือบ่บอก
แท็กซี่
เขาออกถนนไหน
นี่ครับในทางออกครับ
สี่สี่
ครับคนย่างว่าผม เขาสิบอกเรื่อง จุดพัก คอยผู้โดยสาร โอ้ครับกว้างขวางครับ กว้างครับเวลาเฮาสิ เดินทางหรือจังไดครับ การรอรถ ครับ จะมีป้ายบอกครับตามนี้ครับ รถโดยสารประจำทางรถแท็กซี่ รถไฟฟ้าสิ รถไฟลอยฟ้านะครับ รถไฟฟ้า เพราะว่ามันตามนี้ครับ ครับ ไปขึ้นรถเมล์เนาะ บ่ทันได้ติดไปนะครับเนาะ นะครับ ไปตามนี่นะพี่น้อง หาลัง40เบียร์ พ่อพี่น้อง ว่าเรื่องไหนเขาย่างไปนำเพิ่นนี่แหละ โอ้ยบ่ได้ขึ้นรถเมล์โดนเลยพี่น้อง เดี๋ยว หาหม้องพวกกัน เอาจั่งซี้ ที่จริงแล้วผมก็ขึ้นรถเมล์แหละพี่น้อง ทางออกนะครับ คือทางออก เราก็ย่างออกไปนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว อันดับแรกหาทางออกก่อน ซื้อโอ้นี่คุณประตูมันงับออกงับเข้าอยู่ทางคุณครับ เดี๋ยว จริงผมก็ขี่รถ บ่ได้มาโดนพี่น้อง ว่าพาไปนั่งรถเมล์อยู่ เดี๋ยว โอ้เสียนอกบาดรถเมล์ พี่น้อง คนบ้านเฮา เดี๋ยวอันดับแรกว่าสิ รถเมล์อยู่ทางใด โอ้ยสิ เดี๋ยว ไปทางพุ่นครับเขาเจ้าย่างไปทางพุ่นหลายๆเนาะ ผมว่ามันสิไปขึ้นแท็กซี่กับพวกยานี่ เพิ่นให้ไปเอาบัตรซะกันซั่นอยู่พุ่น <laughs> เพิ่นฮ้องนำยาวๆอยู่ เดี๋ยวพี่น้อง สาวเรา
อันนี้จะเป็นบัตร
โอ้ดีครับ
มิเตอร์ไม่มีการชาร์จเพิ่มนะคะ
เฮาก็ต้องเข้าคิวก่อนนะพี่น้องเด้อ
10 บาท 20 บาท ให้ผู้โดยสารเข้ามาแจ้งที่การรถไฟได้เลยค่ะ
ว่าเฮาสิเรียกไปหยัง
ถ้าไม่สะดวกเข้ามาแจ้งที่การรถไฟก็พิมพ์ค้นหาที่เฟซบุ๊กนะคะว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ส่งรูปทะเบียนแท็กซี่เข้าไปแจ้งที่เพจได้เลยค่ะ
เอาแล้ว แท็กซี่เป็นคิวครับผม
063ไปไหนคะ
บ่ล่ะ
ไปไหนคะ
ถ้าจะติดแท็กซี่เฮาก็
ลาดพร้าว 80
มีบัตรซื้อครับ
064ค่ะ064มีไหมคะ
โอ้ถ้าเรามาถึงนี่เราก็ไปเอาบัตรคิวอยู่ตรงนู้นซะก่อนแม่นบ่ครับ
บัตรคิวจะอยู่ด้านในประตู10ฝั่งซ้ายมือค่ะอันนี้จะเป็นแท็กซี่มิเตอร์ไม่มีการชาร์จเพิ่ม
อ๋อครับ ครับผม ผมอยากรู้อยู่เป็นแท็กซี่ก็ว่า ไปเอาบัตรที่คุณซื้อกันครับ นี่หม่องทางออกประตูกันครับ ที่ยังก็ นี่หม่องประตู10พี่น้อง ห้องยาง ครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาบัตร แบบบัตรคิวย่างรูๆไปขึ้นรถบ่ได้เด้ ครับ ที่นี่เฮาไปเอาอยู่นี่บัดนี้ ครับ เฮาไปเอาอยู่นี่เนาะ ทางเข้าเดี๋ยว เข้าทางออก โอ้พี่ละ คนไล่ออกมาอีกเขาได้บ่นี่ย่างไปได้อยู่บ่ครับเนี่ย ได้อยู่ดอกเพราะว่าท่านได้เอาบัตรนะครับ มีซอง มีหม่องสแกนนะครับผมว่า ย่างผ่านมีหม่อง สแกนครับ แล้วเขาก็มาเอาอยู่นี่ครับนี่
ประชาสัมพันธ์นะครับผู้โดยสารท่านใดมีความประสงค์จะใช้บริการแท็กซี่เชิญรับบัตร
แท็กซี่ครับ โอ้นี่บ่เขามาเอาจังซี่บ่ครับ
เดี๋ยวไปด้านหน้านะ
ประชาสัมพันธ์นะครับ
เขาก็ยังย่างไปพุ่นบ่ครับ
ประสงค์จะใช้บริการแท็กซี่
อะไรนะ
วันนี้เขาเอาบัตรคิวแล้วเขาก็มาย่างขึ้นรถที่พุ่นบ่
ได้เลยค่ะ
เมื่อกี้เขาไป
ผู้โดยสารท่านใดมีความประสงค์จะใช้บริการแท็กซี่
โอ้นี่ครับ โอ้อันนั้นสิเป็นล้อคือเป็น ล้ออยู่ อาจจะเป็นแบบ สำหรับคนพิการนะครับ เป็น สำหรับคนพิการ ครับเป็นล้อ คือมีล้ออยู่พี่น้อง โอ้พวกที่ มีของหนัก พวกข้าวสารอาหารแห้งอย่างเงี้ยครับ โอ้ เนาะ ผมได้ บัตรขึ้น รถเมล์แล้วครับ ผมมาเที่ยแรกเนาะพี่น้องผมหลง ขึ้นแท็กซี่ไปก่อนครับ โอ้ยคันผมคล่องแล้วโอ้ยรถเมล์ผู้เดียวประหยัด <laughs> เอาย่างไป นี่เฮาก็ต่อจังซี่บัดนี้
ต่อแถวหน้านี้ก่อนนะ
มาต่อแถวนี่ผู้สาวละว่าเห็นบ่ สาวเราก็ผู้ไฟเหนียวอยู่ เอาครับผม ได้แล้วครับบัตร ได้บัตรคิวแล้ว ยังอีกเรื่องหนึ่งครับ แล้วก็สามล้อครับ รถสามล้อบ่ต้องเอาคิวโบกกันเอิ้นเนาะ เคลียร์กันเอาโลดซั่นเพิ่นว่า <laughs> แม่นบ่ ผู้ใดเคลียร์ได้เท่าใดเท่าใดก็เว้าเคลียร์เอาโลดสามล้อครับ เคลียร์กันระยะทางเอาครับ ว่ามันสิเป็นหม่องครับ สามล้อ